เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ Lung-Pho จะพาพวกเรา ไปเที่ยวจังหวัดตรังกันนะครับ หลังจาก Lung-Pho เกษียณเมื่อเดือน สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะกับป้าปอ นะจะพาพวกเราไปเที่ยวจังหวัด ตรังกันดูสักวัน นะเพราะฉะนั้น Lung-Pho จะถ่าย การเดินทาง ว่าไปทางไหนบ้าง นะครับซึ่งตรงนี้ นะ Lung-Pho ออกจากบ้าน นะ ที่หน้าโรงเรียนบ้านลูกเดือนเนี่ย มาลองสะพานใหม่นะครับสะพานข้ามที่คลองชะอุ่นนะข้ามคลองศอกที่คลองชะอุ่น ก็ตัดมาทางสายถนนนะพนมทับบุตรเอ่อพนมนาเหนือนะครับ อ่าพนมนาเหนือปากลาว นะ ซึ่ง อ่า เป็น ถนนเชื่อมระหว่างจังหวัดนะครับระหว่างสุราษฎร์ธานี กระบี่พังงา นะครับ Lung-Pho จะมาที่ แยกนาเหนือนะครับซึ่ง ใช้เวลาไม่มากนะครับตัดข้าม มา กับป้าพอ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ เราก็ มาแวะ ที่ปั๊มปตทที่สามแยกนาเหนือนะครับให้ดูบรรยากาศปั๊มปตทนะครับ ก็มาจอดรถ หน้าร้านอเมซอนนะขายกาแฟอเมซอน ซึ่ง อยู่ภายในปั๊มปตท ของ นาเหนือนะครับ นาเหนือ ซึ่ง เดี๋ยวจะเลี้ยวไปทางกระบี่นะครับ กระบี่ซึ่งก็มีเซเว่นมีการจัดสวนจัดอะไร งดงาม นะครับดูด้วยว่า Lung-Pho จะพาพวกเราไปไหนบ้างนะครับไปไหนบ้างซึ่ง นี่ก็คือบรรยากาศภายในปั๊มปตทนะครับปตทนาเหนือ นะ เขาเรียกว่าปตทชมพูนุชนะ เห็นป้ายบอกว่าปตทชมพูนุช นะก็มี นักเดินทาง ช่วงนี้นะครับ ก็แวะ กินอาหารกินข้าวพักรถ นะครับพักรถ เดี๋ยว Lung-Pho ออกจากปั๊มนี่จะไม่ออกไปทางถนนใหญ่คนนู้นนะครับ เดี๋ยวจะออกทางทางนี้เลยนะครับ ทางนี้ นะ ไปออกสาย มุ่งหน้าเข้า เข้าอำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ออกจากปั๊มที่แยกนาเหนือ นะครับ ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่นะครับบนเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่าง จังหวัดพังงาสุราษฎร์ธานี แล้วก็ จังหวัดกระบี่ซึ่งเรามุ่งหน้า กับป้าพอยุพินเรืองเฉย นะครับเพื่อไป เที่ยวตรังสักวันครับบนเส้นทางนี้แหละครับถนนทางหลวงหมายเลขสี่ นะ ฝั่งอันดามันนะเราเรียกฝั่งอันดามันไป นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเส้นทาง ที่ไปจังหวัดภูเก็ตอะไรได้นะครับ แต่ว่าเราจะมุ่งหน้าไปจังหวัดตรังนะครับ ซึ่งคลิปนี้ Lung-Pho-Or ก็ นั่งอยู่บนรถตลอดนะครับเรายังมีคลิปใหญ่ๆถ้ามีสถานที่อะไรที่น่าสนใจ Lung-Pho-Or จะพาพวกเรา แวะลองดูกันนะครับอันนี้ก็เข้าเข้าสู่ ตัวอำเภอ อ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งตรงนี้เป็นช่องเขาที่จะ เข้าไปนะครับซึ่งถ้าจะไม่ผิดก็คือช่องไม้แก้วนะครับ ก็ เป็นภูเขาสลับซับซ้อนสวยงามนะครับ ซึ่งตามแบบฉบับภูเขาริมฝั่งทะเล นะมีทั้งภูเขามีทั้งทะเลของฝั่งอันดามันนะครับ ซึ่งนี่ก็คือ บรรยากาศ นะครับบนถนนหมายเลขสี่ ของ ท้องท้องที่ของอำเภออ่าวลึกนะครับเดี๋ยวเราก็ จะผ่านอำเภออ่าวลึกนะครับ เราก็ผ่านหลายอำเภอกว่าจะถึงจังหวัดตรังนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ Lung-Pho-Or ตัดตอนเอาเฉพาะที่อยู่ในวิ่งรถอยู่ในจังหวัดกระบี่นะครับจังหวัดกระบี่ ซึ่งอำเภออ่าวลึกเนี่ยก็เป็นอำเภอ ใหญ่พอสมควรนะครับ เศรษฐกิจก็ดีนะ ซึ่งอาชีพหลักก็ที่มากที่สุดที่มีชื่อเสียงก็ ปาล์มน้ำมันนะครับปาล์มน้ำมันของอำเภออ่าวลึกเนี่ยนะมีแต่สวนปาล์มน้ำมันทั้งนั้นนะที่เห็นข้างหน้าก็คือนั่นแหละนะครับตัวตลาดอ่าวลึกนะครับ ซึ่ง เวลาเราขี่รถผ่านเนี่ยเราก็ต้องผ่านตรงนี้นี่ก็จะมีไฟแดง นะไฟแดงซึ่ง อยู่ ระหว่างเนินพอดีนะครับระหว่างเนินพอดีเราติดรถเนี่ยก็ ท้ายห้อยอยู่ลงเนินนะครับเพราะฉะนั้นระบบเบรกอะไรก็ต้องควรจะดีนะครับ ซึ่งบรรยากาศของอำเภออ่าวลึกเนี่ย เป็นเป็นเป็นท้องที่ที่ โซนนี้นะครับโซนนี้เป็นโซนโซนที่มีอยู่ในหุบเขานะครับแต่ถ้าไปซ้ายมือเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะซึ่งเป็น เป็นโซนภูเขานะแต่ถ้าขวามือเนี่ยจะเป็นโซนทะเลนะครับไปไม่ไกลก็ออกทะเลแล้วมีที่เที่ยวเยอะนะครับโดยเฉพาะ น้ำตกทานโบกนะครับซึ่งมีชื่อเสียงของอำเภออ่าวลึกนะ เนี่ยนะครับแยกเนี่ยถ้าเราไปขวามือเนี่ยจะไปออกวัดออกสถานที่ท่องเที่ยวออกทะเลนะ นะครับ จากอ่าวลึกนะครับก็มุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยว พอสมควรนะมีถ้ำอะไร นะครับ ซึ่งมีให้เราได้แวะ เที่ยวแวะชม นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เราก็ต้องผ่านทางหลืบเขา ไปนะครับหลืบเขาไปถึงตอนนี้ก็ Lung-Pho ก็ทะลุออกมา เกือบจะใกล้จะถึง อำเภอเมืองกระบี่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีวัดพุทธปกติตรงโซนนี้เป็นโซนของ พี่น้องชาวมุสลิม นะครับเป็นส่วนใหญ่นะเป็นส่วนใหญ่ก็นานๆจะเจอวัดพุทธสักที นะครับ ก่อนก่อนจะเข้าเขตป่านะครับเขตป่าซึ่ง เป็นอุทยานนะนะ ซึ่งเป็น ไม่มีบ้านคนนะก็ก็จะเป็นชุมชนของชาวมุสลิม ซึ่ง ในโซนป่านั่นแหละนะครับมีมีสถานที่ราชการ ก็เช่น กองทุนสงเคราะห์สวนยาง แล้วก็มีของเกษตรนะครับเช่นของป่าไม้จังหวัดอะไรเนี่ยนะครับ นี่ที่เราเห็นข้างหน้านะครับ ก็คือกองทุนสงเคราะห์สวนยาง นะครับ ก่อนจะเข้าอำเภอเมืองนะครับซึ่ง ก็ บริการ เกษตรกรที่ปลูกสวนยางปลูกผลไม้เนี่ยเขาเห็นทดลองไว้หลายอย่างนะตรงนี้บรรยากาศสวยมากนะครับแต่ว่า อันตรายอันตรายนิดหนึ่ง ถ้าช่วงฝนตกอะไรเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมันโซนป่านะอาจจะมีไม้ล้มลงมา อาจจะถนนลื่นแล้วก็ไม่ค่อยมีบ้านคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะผ่านตรงนี้เนี่ยต้องเช็ครถเช็คราดีนะครับแต่สวยงามมากนะครับ สวยงามมากเลยแหละแต่ก็เป็นทางโค้งอยู่นะครับ การจอดรถ ข้างถนนชมวิวทิวทัศน์นี่ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นี่เข้าโซนป่าเลยนะครับโซนป่าซึ่งเป็น ป่าผืนที่ยังอุดมสมบูรณ์ของของจังหวัดกระบี่เลยนะครับ ก็มีมีมีส่วนราชการอยู่นะเช่นของของกรมป่าไม้ของพวกสถานีวิจัยพวกเนี้ยนะครับ เพาะพันธุ์พืชอะไรเนี่ย ก็มีให้เรามาศึกษาดูงานได้แต่อาจจะต้องติดต่อล่วงหน้าก่อนนะครับ เพราะเป็นส่วนราชการ บริเวณนี้สมัยก่อนเนี่ยจะมี ชาวบ้านมาขายผลไม้พื้นเมืองเช่นทุเรียนพื้นเมืองทุเรียนพื้นบ้านเยอะมากนะพวกมังคุดพวก ส้มสุกลูกไม้เนี่ยนะครับ เยอะมาก นะ ซึ่งปัจจุบันนี้นี่น้อยนะครับ ยังมีอยู่เหมือนกันแต่ว่ามีน้อยแล้วนะครับแล้วก็ผลไม้ส่วนมากก็ไม่ได้เป็นผลไม้ที่ในท้องถิ่น นะ เป็นเป็นเขาทำเชิงการค้านี่ก็มีสำนักสงฆ์ขึ้นมานะครับอยู่ ฝั่งถนนยังอยู่ในโซนป่านะครับโซนป่า นะ ซึ่งสวยงามมากตรงนี้เงียบสงบนะเงียบสงบสวยงามมาก นะ ขับรถ Lung-Pho พาพวกเรามาวันธรรมดานะปกติจะมีน้องนักท่องเที่ยวมีรถเยอะนะครับเพราะว่ากระบี่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเช่นสุสานง้อย หลายอย่างนะครับหลายอย่าง Lung-Pho เจียนในไม่หมดหรอกนะครับ ที่เขามาเที่ยวกัน หรือว่าหาดนพรัตน์ธาราพวกนี้นะ ก็นิยมมาเที่ยวกัน แหล่งท่องเที่ยวเยอะมากฝั่งอันดามันของกระบี่เนี่ยนะครับ แต่ว่าวันธรรมดานี่ก็มีมีรถราน้อยหน่อยแต่ถ้าวันหยุดวันอะไรนี่ก็เยอะอยู่นะครับจะเห็นไหมว่ายังมีแผงขายสินค้าเรือผลไม้ของชาวบ้านอยู่บ้างแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมาอยู่โซนที่จะเข้าอำเภอเมืองแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย ไม่ไกลกับอำเภอเมืองแล้วนะครับยังยังไม่ไกลแล้ว นะครับขับรถไปไม่ไม่นาน นะแต่ว่า ก็ เรานั่งรถกว่าจะจากอ่าวลึกมาเนี่ย ก็พักหนึ่งนะครับพักหนึ่ง ซึ่งสมัยก่อน Lung-Pho มาต่อปริญญาโทก็ขับรถมาทางนี้แหละนะครับ จากสุราษฎร์ก็มาทางนี้ก็ไม่ไกลนะครับไม่ไกล ร้อยกว่ากิโลเมตรเอง นะถือว่าจิบจิบ นะ นะนี่เรากำลังเข้าอำเภอเมืองแล้วนะครับเข้าอำเภอเมืองแล้วตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองกระบี่นะครับ ซึ่ง เป็นสถานที่ที่ มีสถานที่ท่องเที่ยวนี่เยอะมากนะครับเยอะมากแล้วก็ทางเชื่อมกันเราศึกษาเส้นทางให้ดีนี่ ก็จะได้ เที่ยวได้ทั่วถึงนะครับ ในตัวเมืองกระบี่จริงๆนี่ตอนนี้ ถนนหนทางเนี่ยกำลังเขาทำใหม่นะครับเข้าลำบากนะรถสวนอะไรกันลำบาก นะแต่ก็มีทางลัดให้เราไปนะครับ มีทางลัดเราไปเพราะฉะนั้นเวลาผ่านเนี่ย ถ้าผ่านตัวเมืองกระบี่เนี่ย Lung-Pho ก็ในช่วงตัวเมืองก็ไม่ได้ ถ่ายคลิปอะไรนักหนานะครับ เพราะว่ามันมีแต่สิ่งก่อสร้าง ทีนี้เราก็ ตัดตอนเลยนะครับผ่าน อำเภอเหนือคลองไปเข้าคลองท่อมเลยอำเภอคลองท่อมเลยนะครับ ผ่านอำเภอเมืองไปเหนือคลองนะครับ แวะกินข้าวกันที่เหนือคลองกับป้าพอยุพินแล้วก็เข้าที่คลองท่อมนะครับ ตรงตรงนี้แหละ ลุงบอจะพาพวกเราไปดู สระมรกตที่เขาว่าสวยนักหนา ซึ่ง แล้วก็ น้ำตกร้อน น้ำตกร้อนซึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ดูสภาพถนนหนทางกันไปนะครับว่าบรรยากาศข้างทาง เราดูพื้นที่แปลกๆจากจำเจจากที่ที่อยู่ที่บ้านเรากันว่าบ้านเพื่อนเนี่ย บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะครับลุงปอก็พาพวกเรากันอันนี้ก็จะเลี้ยวเข้าที่สระมรกตนะครับซึ่งเป็นอุทยานนะเป็นของภาครัฐ นะ ก็เข้าไปไม่ไกลนะครับ เราก็มาไว้ที่สามแยก คลองท่อมเราเรียกสามแยกไฟแดงคลองท่อมมีป้ายอะไรชัดเจน เพราะฉะนั้น ตรงนี้มีที่จอดรถนะครับแต่เราต้องเสียเงินค่าจอดรถด้วยนะ มีมีเสียเงินค่าจอดรถด้วย ลุงปอก็จ่ายไปสี่สิบบาทค่าจอดรถก็ถือว่าเป็นการ บำรุงที่แต่อากาศร้อนมากกระบี่ช่วงที่ลุงปอไปนะครับ ร้อนออกมา ก็ขอให้ดู คลิปใหญ่แล้วกันนะครับ อันนี้ก็พาขี่รถให้พอรู้เส้นทางนะออกจาก ตรงนี้นะครับออกจากสระมรกต ก็ จะพาพวกเราไปที่น้ำตกร้อนสักหน่อยนะครับซึ่งน้ำตกร้อนเนี่ยได้ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ เราต้องจอดรถข้างหน้าแล้วก็เสียค่าเข้าชมเข้าดู นะครับ แล้วก็เดินไปประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับจึงจะถึงน้ำตกร้อนซึ่งมีหลวงตอนที่หลวงพ่อไปเนี่ยก็มีฝรั่งมีชาวต่างประเทศเขาก็ไปอาบน้ำอะไรกัน ที่สระมรกตเหมือนกันนะครับ ก็มี ทั้งไทยทั้งเทศนะทั้งพวกเรากันเองก็เดินกันไกลหน่อยนะประมาณกิโลแหละนะหนึ่งกิโลเมตรแหละที่สระมรกตจึงกว่าจะถึงสระแต่ว่าสวยงามคุ้มค่า นะ นี่ก็มุ่งหน้ากันไปที่ น้ำตกร้อนนะหลวงพ่อก็ไม่เคยเห็นว่าน้ำตกร้อนมันอยู่ยังไง ก็ขี่รถไปกันนะครับไปกัน ซึ่ง ขับรถขับราก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะเป็นทางสวนทางนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาไปถึงเนี่ย ก็คุ้มค่านะครับซึ่งทางเข้าก็เข้าทางคลองท่อม ตรงนี้ทะลุ ไปออก จังหวัดนครศรีธรรมราชได้นะครับ ซึ่งเชื่อมกันนะครับเชื่อมกันทางถนนหนทางเชื่อมกัน แล้วก็ วิ่งแวะทางซอยนะครับปกติจะวิ่งไปตรังเนี่ยจะวิ่งทางหลักทางหลักซึ่งเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่
จากคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มาก
นะครับเพชรเกษมก็น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผอ.ก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง นะก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho ให้ Lung-Pho ด้วยนะครับสวัสดีครับ